สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างของ Nike Vaporfly Next Percent กับ New Balance Fuelcell TC ให้ทุกคนฟังครับ ติดตามชมครับ
Oh shit, we on the east side.
ครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าความแตกต่างของทั้ง 2 คู่นี้ให้ทุกๆคนฟังนะครับ ว่า Nike Vaporfly Next Percent กับ New Balance Fuelcell TC มีความแตกต่างกันยังไง ทั้งที่ 2 คู่นี้มีคาร์บอนเพลทเหมือนกันนะครับ เหมือนทุกๆ ครั้งนะครับ เพื่อนๆทางบ้านสามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้ โดยผู้ที่ตอบถูกตามกติกาของเราเนี่ย ผมก็จะส่งกล่องรองเท้าไปให้ทุกๆคนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยดูกติกาท้ายคลิปเอาแล้วกันนะครับ ว่ากติกาจะออกมาเป็นยังไง และขอบคุณมากทุกๆคนที่ตอบคำถามมาครั้งที่แล้วนะครับผมหวังว่ากล่องรองเท้ากำลังทยอยถึงบ้านทุกๆคนไป ก็มีบางคนได้รับแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม tonixtv นะครับ และหวังว่าช่องผมน่าจะให้ประโยชน์ให้ข้อมูลอะไรกับทุกๆคนได้นะครับ ก็ทุกๆคนสามารถแบ่งปันข้อมูลหรือว่าความคิดประสบการณ์ต่างๆ ในช่องผมได้เช่นเดียวกัน และตอนนี้ก็มีแฟนเพจแล้วด้วยนะครับ ติดตามได้ที่แฟนเพจเช่นเดียวกัน tonixtv TH นะครับ Nike Vaporfly Next Percent คู่นี้ก็ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่าสุดยอดจริงๆ มาถึงส่วนแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็คือส่วนของ upper นะครับ upper ของตัว Vaporfly Next Percent เนี่ยทำด้วย Vapor Weave นะครับ ส่วนของตัว Fuelcell TC เนี่ยทำด้วย Engineer Mesh นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจับเข้าไปแล้วเนี่ย จะให้ความรู้สึกว่าตัว Vapor Weave เนี่ยมันจะบางกว่า แต่อาจจะแข็งกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนของตัว TC เนี่ยอาจจะเนื้อหนากว่าเล็กน้อย แต่ถามว่าสวมใส่ของ Upper เนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกัน ขยับมาอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของตัว Heel Cup นะครับ ส่วนของ Heel Cup เนี่ยตัว Vaporfly Next Percent เนี่ยเขาก็จะมีส่วนของวัสดุที่ยื่นออกมารองรับตรง Heel Cup นี่เพื่อที่จะล็อกข้อเท้าให้กระชับมากขึ้น ส่วนของ TC เนี่ยก็ไม่ได้มีวัสดุที่ยื่นออกมาตรง Heel Cup เนี่ยเหมือนกับตัว Vaporfly Next Percent แต่ต้องบอกว่าความรู้สึกของการใส่ Vaporfly Next Percent เนี่ยตรงข้อเท้าเนี่ยรู้สึกกระชับจริงของ TC เนี่ยจะรู้สึกสบายแล้วกันผมว่านะครับ ก็จะได้เรื่องของความสบายแต่กระชับหรือว่าหลวมไหมไม่หลวมนะครับ ก็ยังกระชับอยู่ดีแต่คือต้องบอกว่าถ้าความกระชับของข้อเท้าเนี่ยผมว่าอ่ะ Vaporfly Next Percent น่าจะกระชับมากกว่า แต่ TC สบายกว่ามาถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่อันนี้เป็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนของเจ้า 2 รุ่นนี้เลย ก็คือเรื่องของการผูกเชือกนะครับ Vaporfly Next Percent เนี่ยเขาจะมีการร้อยเชือกแบบ เฉียงนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว TC ที่จะเป็นการร้อยเชือกแบบปกติ คือด้านกลางนะครับ ผมว่าการร้อยเชือกแบบเฉียงก็น่าสนใจดี เพราะว่ามันรู้สึกว่าทำให้หน้าเท้าด้านบนเนี่ยมันไม่ถูกบีบรัดจนเกินไป นะครับ มาพูดถึงเทคโนโลยีของ midsole ของ เจ้า 2 รุ่นนี้เลยดีกว่า ส่วนของตัว Vaporfly Next Percent เนี่ยเขาก็ใช้ Zoom X นะครับ แล้วก็มี Carbon Plate ตลอดทั้งแนวนะครับ เช่นเดียวกันกับตัว New Balance Fuelcell TC เนี่ย ก็ใช้เทคโนโลยี Fuel Cell แล้วก็มี Carbon Fiber Plate เต็มแผ่น แต่ถ้าถามว่าระหว่าง 2 คู่นี้อันไหนนุ่มกว่ากัน ผมว่า Nike Vaporfly Next Percent จะนุ่มกว่า นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของความ response ของ Midsole เนี่ย ต้องให้ตัว Next Percent เช่นเดียวกัน เพราะว่าเวลาวิ่งมาเนี่ย ในการทำความเร็ว หรือว่าวิ่งช้าหน่อยเนี่ย เขาก็ยังให้ความ response ที่ค่อนข้างดี แต่ก็ใช่ว่าตัว TC นี้ response ไม่ดีนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกันมากนะครับผม ในส่วนของ outsole นะครับ outsole ของทั้ง 2 รุ่นนี้สังเกตได้ว่าการวาง rubber ของทั้ง 2 รุ่น ก็ใกล้เคียงกันในส่วนของตำแหน่งของ outsole นะครับ แต่จะมีเรื่องของตัวที่เป็น outsole ของตัว Next Percent เนี่ยก็จะมีการ มีเซาะร่องด้านหน้าเท้า ออกมาด้วยนะครับ แต่จะถามว่าเรื่อง traction หรือว่าความเกาะยึดเกาะอันไหนน่าจะดีกว่ากัน ผม ว่าของตัว next percent เนี่ย น่าจะมีการยึดเกาะได้ดีกว่า แต่ถ้าถามว่าอายุการใช้งานของ outsole คู่ไหนน่าจะใช้ได้นานกว่ากัน ผมว่า outsole ของตัว TC ผมว่าน่าจะมีลุ้นในการใช้ได้นานกว่า next percent การสวมใส่ของ Vaporfly Next Percent เนี่ย ก็รู้สึกกระชับ และก็สามารถทำ performance ได้ดีไม่ว่าจะเป็นวิ่งช้าหรือวิ่งเร็ว แต่ส่วนของ TC เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของความสวมใส่สบายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว toe box ด้านหน้าของ ของตัว TC เนี่ยจะมีพื้นที่มากกว่ามาในส่วนของตัวน้ำหนักของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ส่วนของตัว Nike Vaporfly Next Percent เนี่ยน้ำหนักของเขาอยู่เพียงแค่ 177 กรัมเท่านั้นเองในไซส์ 8 ผู้ชายนะครับ ส่วนของตัว TC เนี่ยนะครับน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 236.7 ซึ่งจริงๆแล้วน้ำหนักจะมากกว่าตัว Vaporfly Next Percent อยู่ประมาณ 60 กรัมเชียวแหละ แต่ถ้าถามว่าน้ำหนักของเจ้า New Balance Fuelcell TC อยู่ประมาณไหน ผมบอกว่าขอให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง Vaporfly Next Percent กับ Zoom Fly 3 นะครับ ในส่วนของภาพรวมทั้ง 2 คู่นี้เนี่ยให้ performance ที่ดีพอๆกันนะครับ ผมต้องใช้คำนี้ว่าเจ้า Vaporfly Next Percent เนี่ยเป็นรองเท้าที่เอาไว้แข่ง แต่สามารถเอามาซ้อมได้ เหมือนกันในทางกลับกันนะครับของตัว TC เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่เอาไว้ซ้อม แต่ก็สามารถเอาไปแข่งได้ เช่นเดียวกันนะครับ TC เนี่ยน่าจะใส่ได้ทุกๆวันมากกว่า เพราะความสวมใส่ที่สบายมากกว่า แต่ต้องบอกว่าก็ใช่ว่า Nike Vaporfly Next Percent เนี่ยจะใส่ไม่สบายนะครับ แต่บอกว่าถ้าอันไหนใส่สบายกว่า TC ใส่สบายกว่านะครับผม ถามว่าความรู้สึกเวลาวิ่งเจ้า Vaporfly Next Percent แล้วเป็นยังไง ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ Response ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีความนุ่ม เวลาวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าเนี่ย มันตอบสนองค่อนข้างดีเหมือนกับคอนเซปต์ของเขาเลยที่เคยบอกไว้ว่าช่วยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นไปอีก next percent อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าพาเราวิ่งได้เร็วขึ้น มันจะชวนวิ่งเร็วอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะเดียวกันที่ fuelcelltc ก็ยังเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกและสบายนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าวิ่งยาวๆ อันไหนจะรู้สึกเบาสบายกว่ากัน ผมก็ยังคงต้องยกให้เจ้า Vaporfly Next Percent เพราะว่าน้ำหนักเขาอะต่างกับเจ้า TC อยู่ประมาณ 60 กรัม แต่ต้องบอกว่า 60 กรัมที่ต่างขึ้นมาเนี่ย ผมวิ่งไปก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระเท้าขนาดนั้นนะ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเรามาเทียบตาชั่งดูมันก็คือหนักกว่า 60 กรัมจริงครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นรองเท้าที่เบาอยู่นะ แต่อันเนี้ยมันโคตรเบา <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของทั้ง 2 รุ่นนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนได้ทราบเรื่องของสเปคต่างๆของทั้ง 2 รุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็น upper midsole outsole stack height หรือว่าราคานะครับ จะสรุปให้อยู่หน้าจอนะครับ ให้เปรียบเทียบดูว่าคู่ไหนเนี่ยน่าจะเหมาะกับความต้องการของแต่ละท่านนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูไม่ว่าจะในเชิงของความสบาย ในเชิงของ performance หรือว่าในเชิงของราคา ลองเปรียบเทียบดู ลองเอาข้อมูลที่ผมแบ่งปันให้เนี่ย เอาไปพิจารณาในการเลือกใช้รองเท้าของคุณเองนะครับ ครับวันนี้ก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่า เพื่อนๆผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยชอบคู่ไหนมากกว่ากัน ระหว่าง Nike Vaporfly Next% กับ New Balance Fuelcell TC นะครับโดยพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างของคลิปนี้นะครับว่าคุณชอบคู่ไหนมากกว่ากันไม่ว่าจะเป็น Vaporfly Next% หรือว่า fuelcelltc และระบุมาด้วยว่าคุณอยู่จังหวัดไหนนะครับโดยผมจะนำรายชื่อ 20 ท่านแรกที่มาคอมเมนต์เนี่ยมาสุ่มจับเพื่อหาผู้โชคดี 5 ท่านนะครับที่ผมจะมอบกล่องรองเท้านี้ไปให้ท่านละ 1 กล่องนะครับรอบนี้นะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ